นี่คือสวนสาธารณะที่เป็นสถานที่ชมวิวดอกซากุระ ซึ่งคนไทยยังไม่ค่อยไปกันครับ ที่นี่เห็นภูเขาหิมะด้วย และยามค่ำคืนสวนนี้ถูกยกให้เป็นจุดที่สามารถเห็นความสวยงามของดอกซากุระ สวยติดอันดับ 1 ใน 3 ของญี่ปุ่น Takada Castle Site Park ที่นี่เป็นสวนสาธารณะอยู่ที่เมืองนิงาตะครับ ในฤดูใบไม้ผลิต้นซากุระ 4,000 กว่าต้นของที่นี่ก็จะพากันบานสะพรั่งทั่วทั้งสวน มีแลนด์มาร์คเป็นปราสาททาคาดะอันยิ่งใหญ่ และผืนน้ำที่จะสะท้อนความสวยงามของซากุระยามค่ำคืน ซึ่งถ้าใครไปช่วงซากุระบานเนี่ยที่นี่เขาจะมีงานเทศกาลครับ feel ประมาณงานวัดบ้านเรา มีร้านค้ามาขายของกินเพียบเลย อากาศก็จะเย็นๆนะ ให้ feel ความโรแมนติกได้ดีมาก โดยซากุระของที่เมืองนี้จะบานประมาณช่วงต้นถึงกลางเดือนเมษาครับ ปีที่แล้ว peak ๆช่วงวันที่ 8 เมษาลองวาง plan กันไปดูแล้วกัน โดยการเดินทางไปที่นี่นะครับ เราสามารถนั่งรถไฟชินคันเซ็นจากสถานีโตเกียวสายโฮคุริคุไปลงที่สถานีโจเอสึเมียวโค ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งถ้าใครซื้อ JR East Pass ก็สามารถใช้ขึ้นชินคันเซ็นสายนี้ได้เลย จากนั้นต่อรถไฟเอจิโกะโทคิเมคิไปลงที่สถานีทาคาดะ แล้วเดินต่อไปยังสวนประมาณ 15 นาทีก็ถึงครับ จะบอกว่าสวนนี้ซากุระสวยมากจริงๆ คนไทยยังไม่ค่อยรู้จักด้วย แนะนำไปเห็นด้วยตาตัวเองสักครั้งครับ